ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของ ที่วางเท้านะคะ จริงๆอันเนี้ยมันมันมันจะเป็นยางเดิมที่ยังไม่ได้แต่งนะคะทุกคนมันก็จะต้องแกะตัวนี้ออกมานะคะซึ่งข้างในเดิมๆเลยเดี๋ยวพี่ซันนี่ทำความสะอาดก่อนตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะมันต้องเจาะหรือยังไงไม่นะมันเป็นยางมันเป็นตัวจุกนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงมันเห็นไหม ปึ๊บดึงเดี๋ยวดึงแรงนะมันมีแค่สองจุดก็คืออันนี้กับอันนี้แต่เดี๋ยวดึงออกมาเสร็จแล้วอะเดี๋ยวพี่ซันนี่ว่าจะน่าต้องขัดทำความสะอาดก่อนนิดนึงนะคะแล้วเราก็ค่อยใช้ของ H ทู ซี เนี่ยใส่เข้าไปนะ
ก่อนจะใส่อะไรเข้าไปนะคะพี่ซันนี่ก็จะมาทำการทำความสะอาดนะคะใต้แผ่นยางรองเท้านะคะทั้งสองข้างเลยนะคะพี่ซันนี่ก็จะใช้น้ำยาทำความสะอาดแล้วก็ผ้าขัดให้สะอาดแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้ไขควงนะคะมาไขน็อตนะคะที่อยู่กับตัวรถเอาให้หมดนะคะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมนะคะอย่าลืมเตรียมกล่องมาใส่น็อตที่เราขันออกมาด้วยนะกันน็อตหายนะคะทุกคนไขควงอย่างเดียวนะคะก็จะไม่ได้ผลนะคะ
ต้องหาเครื่องทุ่นแรงไปเรื่อยนะ มัน ไม่สามารถจะใช้แค่เฉพาะไอ้พวกนี้มันต้องต้องใช้ตัวประแจตัวเบอร์นี้ด้วยนะคะเพื่อที่จะมาไขไอ้ตรงเนี้ยหน้าออก ก็ ต้องไขอันนี้หน่อยนะ อ่านี่ไง แล้วก็เอาออกให้หมดเลย ใช้ได้ไม่ใช่ได้เราเอาทีละข้างนะต้องใส่อันนี้ก่อนนะคะอันนี้จะอยู่ตรงกลางทุกครั้งเนี่ยเอาก็ได้มั้ง สีคือจำในคลิปเขามาสีเนื้อนะมันจะอยู่หัวท้ายแล้วสีดำอยู่ตรงกลาง ทาไป ฉันก็แค่คิดว่ามันลอยอยู่แล้วมันจะใส่ได้ด้วย เพื่อนๆต้องระวังหน่อยนะคะเวลาทำระวังระวังระวังตัวเนี่ยมันจะหล่นลงมาที่เราจะโดนจะโดนไอ้สติไฟข้างหน้าเอานะฮะ ทีนี้เราต้องไปจัดการฝั่งนู้นต่อก่อนนะฮะพี่ซันนี่ถอดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะไม่รู้จะมาถอดฝั่งนี้ต่อ เหนื่อยค่ะ เนื่องจากว่าไม่ใช่ช่างมืออาชีพเราก็จะเหนื่อยนิดนึง น็อตน็อตตัวเดิมที่มันมากับรถเนี่ยเราจะไม่ใช้เลยนะฮะเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ ไอ้ที่รองเท้าตัวรองเท้าของ เอฟ ซี เขาจะมีมาให้เป็นชุดเลยเนื่องจากว่าถ้าเราใส่ชุดนั้นเนี่ยก็คือมันจะไม่สามารถที่จะใช้น็อตพวกนี้ได้แหละเพราะว่า มันต้องยาวกว่านะ แต่เก็บไว้ได้นะเก็บไว้เผื่ออนาคตเราอยากจะกลับมา กลับมาใช้ตัวเดิม เก็บไว้ได้นะเผื่ออนาคตเราอยากจะใช้ตัวเดิมนะเราก็สามารถที่จะ เอามาใช้ได้ เกิดอะไรขึ้นเกี่ยว อุ๊ย เริ่มเกิดอาการมือไม้อ่อนแรงนะคะ <laughs> จากเหนื่อย มันร้อนอากาศร้อน แอบสงสัยว่าไอ้สองกล่องที่ที่พี่ต้นเขาให้มาเนี่ย ใช้ทำอะไรนะวางไว้ก่อนนะคะวางเบาๆ หนังแป๊บ เนี่ย <laughs> ได้มาหนึ่งข้างนะคะ จำไว้นะคะแหวนอันนี้นะคะมาสามอันก็คือสีเงินสองสีดำหนึ่งจำแค่ว่าสีดำอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นอีกสองอันจะต้องอยู่หัวท้ายนะ ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้จะ ยากเหมือนฝั่งนู้นไหมเพราะว่าฝั่งนู้นรู้สึกว่าไอ้ตัวเล็กตัวนี้มันงามันมันคว่ำอยู่หน่อยนะมันก็เลยจะทำให้ลอยๆอึ๊บเดี๋ยวนะ ต้องใจเย็น ถ้าใครใจร้อนก็อู่นะจ๊ะ อู่รถมอไซค์นะฮะ ไปได้เลย อึ๊บ ใครใจร้อนก็ไปอู่ได้เลยนะฮะสำหรับพี่ซันนี่พี่ซันนี่ ไม่ร้อน ใจไม่ร้อนแต่อากาศร้อน อึ๊บ มันต้องใช้แรงนะคะเพราะตัวแคชบาร์มันค่อนข้างที่จะแข็งมากบอกแล้วว่าของพี่ต้นเขาอะ ทำค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะทุกคนไม่ใช่แบบกระโหลกกระรานะคะ เออถ้าเกิดว่ามันแบบ ขนาดที่ผู้หญิงอย่างพี่ซันนี่ก็ดัดได้ก็แสดงว่ามันไม่กันอะไรเลยแล้วล่ะค่ะแบบดัดได้แบบไม่ต้องใช้แรงอะไรอย่างเงี้ยก็น่ากลัวอยู่ถ้าเป็นแบบนั้นใช่ไหมแต่การที่มันแข็งแล้วก็ พี่ซันนี่ต้อง ใช้แรงเนี่ยแสดงว่า แข็งแรงทนทานนะคะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วง ยัง ยังไม่ขันให้แน่นก่อนนะคะทุกคนเหมือนที่พี่ต้นบอกว่าเราจะขันไว้เบาๆก่อน ใช่ไหม นิ้ว นิ้วคือแบบ ร้อน โอ๊ย ดูอยู่ไหนดู สั้นแบบเนี้ย น็อตสั้นได้ไหมคะ ไหนมันไม่ถึงอะว่าเราต้องใช้แรงกดเหรอ ครบ ไหม หมดแรงไหมล่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้พี่ซันนี่จะใส่ใส่น็อตไว้เบาๆรวมๆก่อนนะคะ ยังไม่แข็งถ้าเกิดกรณีที่พี่ซันนี่ใส่พลาดเนี่ยพี่ซันนี่จะได้ถอดง่ายนะคะ องค์ประกอบโดยรวมก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเช็คความเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ มาลงมือจัดการกับ ไอ้น็อตที่เรา ขันไว้รวมๆกันต่อไงทีนี้เราก็จะยึดให้แน่นเลยเนาะ โอเค หกเหรียญหายเห็นอยู่ นะคะ แล้วทีนี้เราก็มาทำการขันต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะว่า ด้วยความที่ใช้แรงไปเยอะมากเลยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคือค่อนข้างที่จะใช้ ใช้แรงเยอะ แต่ถ้าเป็นช่างหรือว่าเป็นผู้ชายเขาก็คงจะแบบว้ยชิวๆสบายๆนะคะด้วยความที่เป็นพี่ซันนี่เราไม่ใช่ช่างนะแล้วเราก็เป็นผู้หญิงด้วย พละกำลังก็จะสู้ผู้ชายไม่ได้นะ หมุนค่ะ ไม่มีแรงจะหมุนนะ อย่าลืมนะคะตอนใส่ น็อตเนี่ยอย่าลืมดันข้างล่างไว้ด้วยนะเพื่อให้เขาขึ้นมาประสานได้ดีขึ้นนะ มือไม่มีแรงทุกคน ขี่ๆไปกลางทางแล้วหลุดเดี๋ยวก็รู้นะฮะ นี่พี่ซันนี่ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้สองอันนี้คือพี่เขาให้มาเป็น เป็นอะไรหรือว่าให้ใส่ตรงไหนนะคะก็เลยก็เลยไม่ได้ใส่นะแต่มันมันจะเป็นอะไรที่อยู่ข้างอยู่ข้างในอะไรแบบเนี้ย นี่หรอ <laughs> ไม่ใส่ดีกว่านะเพราะเราไม่รู้เลยไปค่ะไปฟังต่อกัน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ทำทางนี้กันต่อนะฮะโอเคไป เสร็จค่ะ แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการ ประกอบนะคะ เดี๋ยวขยับให้ดูแบบ และนี่นะคะ ก็เป็น ผลงานของ Lady Sing High TikTok ก็ ชุด crash bar แล้วก็กาบไฟหน้านะคะสวยๆครบเซตนะคะที่ ผู้หญิงอย่างเราเราก็ทำเองได้นะคะไม่ใช่ปัญหาเลยอาจจะทำเก๊ๆกังๆหรือว่าอาจจะใช้เวลานานกว่าช่างที่เป็นช่างมืออาชีพหรืออาจจะใช้เวลานานกว่าผู้ชายที่ มีประสบการณ์ในด้านของการทำรถหรือการใช้เครื่องมือต่างๆเนี่ยอยู่บ้างแต่โดยรวมคือทำได้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะได้ชุด crash bar แล้วก็กาบไฟหน้าสวยๆนะคะพร้อมกับที่วางเท้าของ เอช ทู ซี นะคะก็ พี เทค นะคะเขาก็จัดส่งทั่วประเทศนะส่งฟรีทั่วประเทศของพี่ซันนี่อยู่ภูเก็ตสองวันก็ได้ของแล้วนะตอนแรกพี่เขาก็แนะนำว่าในส่วนของกาบไฟหน้าเนี่ยมันจะต้องมีการเจาะนิดนึงซึ่งเราไปหาช่างที่ร้านให้ช่างเขาติดตั้งให้ได้แต่ด้วยความที่พี่ซันนี่มัน สดไงสดสดอยากทำเองสดคิดว่าง่าย แต่ก็ไม่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะ มันอาจจะจะจะเสียเวลากับการประกอบ crash bar เพราะว่าเราคนเดียวเราต้องจับต้องดึงต้องตึงต้องก็คือใช้แรงอะแหละนะคะ แต่โดยรวมคือทำได้ค่ะ และพี่เสือของเราก็ หล่อเท่สมบูรณ์แบบสไตล์ touring นะคะสำหรับสายสองล้อ ชาว เอ ดี วี สามห้าศูนย์ ทุกคนเลยนะคะที่อยากจะได้ชุดแต่งรถสวยๆแบบนี้นะคะ ตามเพจไปได้เลยนะคะ พีเทค หรือว่าต้น พีเทค นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มัตตา เราไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับสหายสองล้อพาหลงทั่วแดนใต้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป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 ไหนไม่รู้นะคะเดี๋ยวจะพาไปไหนต่อติดตามชมคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะ